สั่งหม้อมาแล้วก็เขียงมาวันนี้ก็ เล็กกว่าคาดทั้งสองอย่างเลย อันแรกคือเขียงอันนี้ ที่จริงเขียงไม่ได้สั่งมาสำหรับไว้สับโขลกหรือว่าสับอาหารอะไรหรอก แต่ว่าเอามาไว้สำหรับ เขาเรียกว่าอะไรอะวางอาหารเวลาเราทำเสร็จแล้ว แต่อันนี้เล็กเกิน นะครับ เล็กมาก ส่วนอันนี้ กำลังพอดี แต่ที่จริงอะผมนึกว่าอันเล็กที่ผมสั่งอะมันจะเท่านี้ ไม่คิดว่ามันจะเท่านี้ เออ มันก็สลับกัน วันนี้ก็เลยมารีวิวให้ทุกคนได้ดูว่าหม้ออีกใบหนึ่งผมสั่งมาเป็นหม้อเขาบอกว่าหม้อ 24 เซนติเมตร เนี่ยหม้อใบนี้มันก็ ในความรู้สึกผมมันก็เล็กอีกนะ เพราะหม้อใบนี้แพงมากเลยนะ แบบมัน โอ้โคตรแพงอะ่ะ ไม่ใช่แพงธรรมดาโคตรแพง แต่ว่ามันแพ็คมาดีของเมเยอร์ แต่ที่คือต้องการเพราะว่ามันเป็นสีแดงมันจะเข้ากับอุปกรณ์ครัว แต่ผมดูแล้วมันเล็กไปในความรู้สึกผมจะเอามาทำอะไรมันก็ไม่ได้อีก เนี่ยแต่แพ็คมาอย่างดีนะแพ็กเกจก็ สงสัยไอราคาแพงเนี่ยเอาไปอยู่ไว้ที่แพ็กเกจจิ้ง เปิดยากยากเนี่ย <laughs> ดูดิ เปิดยากมากนะครับ เปิดยากมาก เออ นี่คืออะไร เนี่ยคือตัวหม้อ นะครับ นี่คือตัวหม้อ กำลังดึงออกมา ดึงมา นี่ กลายเป็นว่า อ๋อ มันอยู่อย่างนี้ <laughs> ผมวางผิดเอง เนี่ย ดึงตัวหม้อมาจะอย่างนี้ นะครับเนี่ย ดึงออกมาแล้วนี่คือฝาหม้อ ฝาก็เป็นฝาธรรมดานี่แหละไม่ได้ สวยงามอะไรมากแต่ว่าผมเอาสีที่จริงอ่ะผมจะสั่งอีกใบหนึ่งโอ้อีกใบหนึ่งเป็นของ น็อกน็อกนะครับ ใบนั้นสีเหลือง แต่มันเล็กกว่านี้อีกไม่งั้นก็คงเล็กกว่านี้ อ๋อแต่พอเปิดมามันก็กำลังพอดีนะครับ มันก็กำลังพอดีนะ มันไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่อะไรมากเกินไป เนี่ยมันกำลังสวยนะครับกำลังสวยพอดีเลย ก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่ก็ตกใจ ตกใจในความเล็กของเขานิดนึง ตกใจไปหน่อยนึง นะครับ แพงมากหม้อใบเนี้ย แต่ก็ได้มาแล้ว ถือว่าได้มาแล้ว นะครับ เอาไว้ สำหรับ แต่คงจะใช้กับเตาไฟฟ้าละไม่เอามาใช้ เตาแก๊สเรามาพูดถึงหม้อใบนี้กันดีกว่านะครับ ก็สวยดีอยู่